จะไปปั่นจักรยานกันนะคะ ฝั่งไหนขวาหรือซ้าย ไปขวา
เย็นเย็นวันนี้บอกเลย เย็นวันนี้เดี๋ยว ปั่นออกกำลังกายให้กับแม่ซ้อน ไปซ้ายหรือขวา
ขวา
ฮะ
เขา
กะไปถึงเขาเลยเหรอ
ใช่
โอ้
ได้ไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้น
อ้าวเหรอ
ซ้ายดีกว่าไหม
ขวา ซ้ายรถมันเยอะขวาแหละ
เออ
โอเค คุณพ่อ โอ๊ย ปั่นปุ๊บแล้วก็พาล้มเลย
สตาร์ท เออ
คุณพ่อไม่ต้องเอาลงคลองนะไม่ต้องเนาะเพราะว่าคราวก่อนเอามอเตอร์ไซค์มาก็ลงคลอง
นะ ชิว มึงก็ชิวแต่กูไม่ชิวกูเหนื่อย เออนะ
เอาเบานะรถมันเยอะ
เรือสูบยางแล้วเนี่ย
โอ้โห
ทางนู้นจะไปเห็นเขา
นี่เขาสร้างประปา สร้างน้ำประปา
ร้าน เรื่อยเปื่อย ถ่ายมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ เขามือซ้ายเออ เห็นเขาไหมรู้รู้เห็นแต่เรา เห็นเขาอ่ะ
น้ำนะ ขนาดน้ำประปานี่เลยเดี๋ยวจะเป็นน้ำแล้วจะสวยแล้วเนี่ย
จะสวยได้ทุกเวลาไม่ว่ากลางคืนหรือกลางวันทำชายที่ละลายทำชายหันมองไปตากัน
อุ้ยน่ากินจังเอาก็ใส่ใบอันนี้ด้วยเหรอ
ผิดหวังมากี่ครั้งให้เธอปวดนิ้วระวังมันใจยินดีมากครับถ้าพี่มีหนูเป็นรางวัล
เหรอ
จะสวยแซ่บอย่างกับปูปรายาสวยประดุจดาวแม้จะอยู่ไกลตาแค่เพียงมีคนในใจไม่อาจนำกายมาก่อผมทำได้เพียงแค่มองนึกว่าน้องคนเสกรอน ไม่มีพระเวทหรือพระคเนศมาเสกทองไม่ใช่พระเอกเป็นแค่พระรองไม่คิดเรื่องรอง
หม่ำเท่งโหน่ง Channel.